เฮ้ยมันมาหากูแล้วเว้ย
เฮ้ยไอโยหมาบ้าจ้องจะเล่นมึงอยู่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
รับน้ำอะไรดีครับ
ถามจริง
เออถามจริงรับน้ำอะไรดีครับโยง เฮ้ยสงสัยว่าข่าวมันยังไม่รู้ตัวว่ะ รู้ตัวอะไรเหรอเพื่อน
โถ่ไอ้ขาวกูละสงสารมึงจริงๆมึงหันไปดูรอบตัวหน่อยดิ
ที่นี่ที่ไหนมันเกิดอะไรขึ้นนี่มันไม่ใช่ร้านกู
ความรู้สึกช้าแท้วะสงสารมึงจริงๆสงสารตัวกูเองด้วย
สงสารกูด้วยเพื่อน
เออสงสารมึงด้วยกล้าม
ฮสวัสดีครับชาวแก๊งสังกะมอยทุกท่าน
ไม่ทุกท่านหรอกค่ะแต่จอยกับไอ้โกรน
หาตัวไม่เจอเด็กก็เลยรอดไปจับมาได้แต่พวกคุณสามคนเนี่ยแหละ
สงสัยว่าไอ้สองตัวนั้นมันไหวตัวทันก็เลยไปซ่อนก่อนแล้ว
จับพวกกูมาทำไมอย่าบอกนะว่า ถั่วต้มแล้วครับคุณกล้ามคุณโย่งคุณขาวพวกเราก็จับพวกคุณมาเล่นเกมกันเหมือนเดิมครับ
กูว่าแล้วถ้าโดนจับมานี่ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยกูเริ่มชินแล้วว่ะไหนเหล่ามาซิเกมอะไรพวกมึงชินแต่กูไม่ชิน
เดี๋ยวก็ชินไม่ต้องคิดมาก
อ่ะเดี๋ยวกูจะทำตัวให้ชินละกันไอ้พลทหารเหล่ามาซิรับทราบครับพลเรือนทุกท่านพวกคุณเห็นพื้นที่ที่คุณเหยียบเปล่าที่เป็นเส้นทางดินน่ะ
เออเห็นว่าแต่ทำไมพวกเราตัวเล็กจ้อยจัง
ให้พ่อมดกล่องช่วยย่อส่วนให้
โอ้โหนี่แปลว่าเกมนี้เป็นความร่วมมือของพวกมึงสามตัวสินะกองแกงกบถั่วต้มครับอาลามาต่อต่อต่อเส้นทางนี้มันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่รูปต่อกันใช่ไหมครับ และคุณน่ะสามารถเดินได้เฉพาะบนเส้นทางที่เป็นดินแตกนี้เท่านั้น
อ๋อเดินได้แค่ตามเส้นที่เป็นดิน
เอาล่ะทีนี้พวกคุณสามคนนะไปยืนตามมุมที่ตัวเองชอบได้เลยกูไม่ชอบสักมุมกูเลิกได้ไหม
ก็ได้นะขาวแต่ถ้าคุณรู้ว่าของรางวัลคืออะไรเนี่ยคุณจะเล่นต่อ
ไอ้ยะของรางวัลมันดีขนาดนั้นเลยเหรอมันคืออะไรอ่ะ
บอกก่อนเดี๋ยวว่าจะเล่นไม่เล่น
เอา เฮ้ย ตกลงของรางวัลมันดีจริงไหมวะเนี่ยเออไหนๆมันก็บอกว่าถ้ารู้แล้วเราจะเล่นเอองั้นเล่นก็เล่น
ไอ้ข่าวมึงตัดสินใจโคตรเร็วเลยมึงนี่โลภมากเนาะ
ขอบใจที่ชมอ่ากลัวมุมไหนดีนะอ่ะกูมุมนู้นละกันใต้ดึง
ตาเด่งกลัวตรงกลางนี่แหละ
อ่ะงั้นกูเอามุมนี้แหมเลือกมุมล่างทุกคนเลยเนาะ
ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรโผล่มาข้างบนเอาข้างล่างไว้ก่อน
เอาล่ะเลือกมุมกันเสร็จแล้วเนาะทีนี้ก็เมียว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 
ภาษาอะไรของมันวะ เฮ้ยมีแมวด้วยวะ
อ๋อเมื่อกี้มันเรียกแมวเอามาไงอ่าใช่ละครับเพราะว่านี่ก็คือเกมจับแมว
เกมจับแมว
มันจะยากตรงไหนวะพวกเราก็มีตั้งสามคนเนาะไม่ยากเนาะเอาล่ะกฎกติกาก็คือพวกคุณจะสลับกันเดินคนละครั้งกับแมวแบบว่าพวกคุณขยับคนหนึ่งแมวขยับครั้งหนึ่งพอคุณอีกคนหนึ่งขยับแมวก็ขยับอีกครั้งหนึ่งแบบนี้
โหอย่างงี้ก็เหมือนกับว่าพวกเราสามคนก็ไม่ค่อยได้เปรียบเลยดิวะ ขยับสามคนแมวก็ขยับสามครั้ง
ถึงได้เป็นเกมไงครับเอาล่ะโดยที่พวกคุณเนี่ยจะขยับได้คนละมุมคนละมุมไปเรื่อยๆนะข้ามมุมไม่ได้หยุดกลางทางก็ไม่ได้
โอเคเข้าใจแล้วของรางวัลล่ะ
นั่นเดไหนบอกว่ามีของรางวัลที่กูต้องอยากได้แน่ๆ
ฮ่าฮ่าและของรางวัลนั้นก็คือถ้าจับแมวได้เนี่ยพวกคุณสามารถทำอะไรกับพลทหารก็ได้หนึ่งอย่างตามใจชอบเลย
เขินจังเลยครับแต่ว่าเพื่อเกมมาผมยอม
เดี๋ยวนะแล้วพวกกูจะไปทำอะไรกับไอ้พลทหารทำไมวะ เฮ้ยของรางวัลนี้มันเป็นของรางวัลที่มึงชอบเองหรือเปล่าให้สิบปี
ของดีเลยนั่นน่ะ
ยังอีกพวกกูไม่มีใครอยากได้หรอกไอ้สิบปีกูคิดผิดแล้วที่ตกลงเล่นอ๋อทำอะไรกับมึงก็ได้ใช่ไหมพลทหารดีกูจะเอามึงไปเป็นวัตถุดิบ
และไอ้กล่องมายอมได้ไงว่าของรางวัลแบบนี้อ่ะงั้นก็เริ่มเลยเดี๋ยวกูจะโชว์ความฉลาดของชาวแก๊ง
เอาล่ะครับเดี๋ยวรอบแรกยังไม่ต้องเอาจริงนะเดี๋ยวให้ทดลองเล่นก่อน
เดี๋ยวเริ่มตามลำดับไหลเลยนะกล้ามแมวแล้วก็ขาวแมวแล้วก็โย่งแมววนไปแบบนี้
โอเคเข้าใจละกูเริ่มก่อนนะเอาละนะครับ เริ่มได้ เฮ้ยยืนซ้อนกันได้ไหมวะไอโยงมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้ขยะแขยงกลิ่นสาบผู้ชาย
โอ้โหไอโยง
ไม่ได้ครับห้ามยืนซ้อนกัน
เอ๊ะงั้นกูก็เหลือข้างบนอย่างเดียวนี่แหละตาดึง
แมว
ว้าวเฮ้ยมันขยับหนีว่ะไอ้ขาวตามมึงแล้วไล่ตามมันไป
ตาดึง
แมว
ให้ไอโยงมันหนีกูไปแล้ว
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่อยู่ตรงกลางและเสร็จกูใต้ดึง
ว้าวแป๊บเดียวคุณโยงใกล้จะจับแมวได้แล้วครับ
มันยากตรงไหนวะ
แมว
เฮ้ยขาวมันไปทางมึงแล้ว
แต่ไม่ใช่ตากูตานี้เป็นตาของไอ้กล้าม
เฮ้ยง่ายดีว่ะขยับอีกสักสองทีก็จับได้แล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยกล้ามไล่ตอนมาเลย
ตาดึง
ไอ้กล้ามมึงทำอะไรอ่ะ
อ้าวกูเดินผิดเหรอ
โอ้ยไอ้กล้ามโอ้ยไอ้ปึกใครก็ได้ขวดมาตีหัวกูที
แมว
ดูดูเห็นไหมนะมันย่อเย้ยกูแล้วเนี่ยอยู่บนหัวเลยจะจับก็ไม่ได้ตายขาวไอ้ขาวมึงอย่าลงไปข้างล่างนะเว้ย
เออกูรู้หรอกนะ
อ๋อนี่สินะความฉลาดของแก๊งสังกะมอยที่อวด
เออกูไม่มีอะไรจะพูด
ตาดึง
แมว
ให้โยงมันไปนู่นแล้ว
เฮ้ยตอนนี้แมวมันสามารถหนีไปได้สองทางก็คือทางบนกับทางล่างถ้าเราไปดักข้างบนแมวมันก็จะไปข้างล่างไปหาไอ้กล้ามไอ้กล้ามมึงรอจับนะ
โอ้ยรู้แล้วกูไม่ได้เปิดนะโยง
อ๋อเหรอใต้ดึง มามามานี่ซะดีๆเจ้าเหมียวกูก็พูดไปงั้นแหละมันจะมาหากูทำไมวะ
แมว
ไอ้กล้ามแมวมันไปหามึงแล้ว
เฮ้ยแมวอยู่บนหัวเราอะทำไงต่อดีวะควรจะไปข้างหน้าหรือข้างบน
ถามจริงนี่มึงยังจะต้องคิดอีกเหรอ
ตาดึงทาดากูจับแมวได้แล้ว
เย่ไอ้กล้ามจับแมวได้แล้วกูละลุ้นลุ้นนึกว่ามันจะไปข้างหน้า
แมว
เก่งมากเลยครับคุณกล้ามคุณขาวคุณโยงเอาล่ะการทดลองเล่นเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราจะเริ่มเอาจริงแล้วเอาจริงผลลัพธ์ก็คงไม่ต่างกันหรอกถ้าเกิดว่าไอ้กล้ามมันไม่ทำอะไรเพี้ยนๆนะพวกมึงด่ากูเหรอเออกูด่ามึงเอาล่ะครับทีนี้ก็ลงมาประจำมุมตัวเองเหมือนเดิมก่อนตาดึง
แมว
เอาล่ะเริ่มของจริงได้เลย
แต่ช้าก่อนของจริงไม่เหมือนกับตอนทดลองเล่นหรอกนะ
ไม่เหมือนยังไงวะ
เพราะว่าเกมของจริงนั้นมันก็จะมี
เฮ้ยมึงใส่หมาบ้าเข้ามาด้วยเหรอ
เอสซิตีมึงเอาหมาเข้ามาทำไมนี่มันเกมจับแมวไม่ใช่เหรอ
อย่าบอกนะว่าจะให้จับหมาด้วย
กูว่าไม่ใช่นะกล้ามมันคลั่งขนาดนี้คงไม่ได้ให้เราจับหรอกมึงเป็นมนุษย์หมาป่ามึงคุยกับมันดิ
เอาไอโยงแล้วปกติมึงคุยกับคนบ้ารู้เรื่องเหรอนั่นมันหมาบ้านะเว้ยไม่ใช่หมาปกติ
เออว่าเฮ้ยใส่หมามาทำไมเหล่ามาสิ
คืองี้ครับกฎกติกาในการจับแมวก็เหมือนเดิมทุกอย่างแต่ในระหว่างนั้นครับพวกคุณต้องระวังไม่ให้หมาบ้ากัดด้วย
ระวังไม่ให้หมาบ้ากัด
ถั่วต้มครับเคลื่อนที่อย่างระมัดระวังด้วยนะ
เวรกรรมแล้วมันขยับแบบไหนวะเนี่ยหมาตัวเนี้ย
มันจะขยับสลับกับแมวเหมือนกับพวกคุณเป๊ะเลย
ก็คือไอ้กล้ามแมวไอ้ขาวแมวกูแมวแล้วก็หมาแมวแบบเนี้ยเหรอ
ถั่วต้มครับมึงใส่หมาเข้ามาแบบนี้ไม่มีสิทธิพิเศษให้พวกกูมั้งเหรอ
อ่ะงั้นก็ให้ยืนซ้อนกันได้ยังไงก็จับแมวให้ได้ก่อนที่จะโดนหมากัดตายแล้วกันครับ
จะรอดไหมเนี่ยแล้วดันมาอยู่แถวกูซะด้วยนะเอาละพร้อมหรือยังครับเราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว กล้ามมึงก่อน
ตาดึง
แมว
ให้โยงแมวไปหามึงจับเลย
ฮืบอีเน่
เฮ้ยเฮ้ยโยงอย่าถลึงอยู่คนละจุดกันจับไม่ได้
เอ้ยน่าเสียดายขาว
โยงข้างบนกูมีหมาอยู่ถ้าเกิดกูไปข้างบนแล้วมันมากัดกูทำไงวะ
เอาแต่แมวก็อาจจะหนีไปทางมึงได้นะมึงลองสังเกตดูดิว่าหมาตัวนั้นมันหันหน้าไปทางไหนแปลว่ามันอยากจะไปทางนั้นแหละ
กูว่ามันพร้อมจะไปทุกทางต้าดึง
มาหากูทำไมเนี่ยขาวทำไมไม่ไปดักแมว
กลัวหมากัด
แมว
นั่นไงไอ้ขาวเห็นไหมแมวมันไปทางมึงแล้วโอ้ยถ้ามึงอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้นะ
ถ้าเมื่อกี้กูอยู่ตรงนั้นนะแมวไม่ไปหรอก
เออก็จริงของมึงนะอาลาตากูตาดึงนี่มึงไม่กล้ากูมาต้อนเองเลย
แมว
มันหนีขึ้นไปหาหมาแล้วเอาหมาไม่กัดแมวเหรอ
ไม่กัดมันเป็นเครือญาติกัน
หมากับแมวเนี่ยนะเครือญาติกัน
เออบรรพบุรุษเป็นสัตว์เซลล์เดียวเหมือนกัน
อ้าวถ้างั้นก็เป็นญาติพวกกูเหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยมันมาหากูแล้วเว้ย
เฮ้ยไอโยหมาบ้าจ้องจะเล่นมึงอยู่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แมว
ไอ้กล้ามแมวไปทางนั้นแล้วมึงจับให้ได้ก่อนที่พวกกูจะโดนหมาบ้ากัดตายนะเว้ย
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเพื่อน เออมีสองทางว่ะทางด้านบนกับทางด้านล่างไปทางไหนดีถ้ากูไปทางด้านล่างหมาบ้าก็อาจจะมาไล่กัดกูเฮ้ยติดตั้งหลายเทิร์นกว่ามันจะมาหาพวกมึงมั่นใจไหมว่าจะจับแมวได้ทันก่อนที่หมาจะกัดกู
กูไม่มั่นใจแต่กูว่าแมวไม่ลงมาข้างล่างหรอกเพราะว่าข้างล่างมีไอ้ขาวไงต่อไปตายขาวด้วยถ้าเกิดว่าแมวเดินแล้วอะ
งั้นกูไปด้านบนต้าดึง
แมว
นั่นไงเห็นไหมกูนึกแล้วมันไม่ลงหรอก
ขาวตามมึงแล้วมึงจะไปทางไหน
ใจจริงก็อยากจะถอยไปอยู่ข้างหลังนะกูกลัวหมากัดแต่ว่าถ้าไม่ไปข้างบนเนี่ยก็จับแมวไม่ได้
ดีเพื่อนดีเป้าหมายของเราคือต้องจับแมวให้ได้เว้ย
ดูจะซีเรียสกันนะครับเนี่ย
ก็เพราะมึงปล่อยหมาบ้ามาเนี่ยแหละ
ต้าดึง
แมว
เฮ้ยมาอยู่ข้างบนโย่งเอาไงต่อโย่ง
เอาไงต่อเหรอกูไปข้างบนไม่ได้แน่ๆซั่ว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 
แหมตามตูดกูมาเลยนะ
แมว
แมวไปทางนั้นแล้วต่อไปตามหมา
ไอ้ขาวโดนหมากัดตายแล้ว
ไอ้ยาไอ้ขาวโถไม่น่าเลย
โฮ้ยเหลือแค่สองคนทำไงดีวะไอ้กล้ามเราจะจับกันได้ไหมเฮ้
ไม่รู้ว่ะลองดูอ่ะกูเดินก่อนตาดึง
เฮ้ยไอ้กล้ามแมวมารวมกับหมา
เอ้าเฮ้ยเอาไงดีโย่งไอ้ขาวไม่อยู่แล้วต่อไปตามมึงอ่ะถ้ามึงจับแมวตอนนี้มึงจะโดนหมากัดไหม
โอ้โหดูมันโบกสะบัดแล้วกูว่าโดนกัดแน่ๆแต่ถ้าเกิดแมวมันมาหาหมาอย่างเงี้ยนะต่อหน้ากูด้วยแปลว่ามันมั่นใจว่าจับไม่ได้กูควรจะหนีหมาหรือว่ายังไงก่อนดีวะเนี่ย
โยงเอาชีวิตรอดก่อนเพราะถ้าเหลือกูคนเดียวนี่กูจับไม่ได้หรอก
เออกูว่างั้นแหละต้าดึง
แมว
เฮ้ยแมวมันไล่กูมา
หมาก็ไล่ตามมึงไปด้วยโยงโอ้นี่มันจะเอามึงทั้งคู่เลยนะเนี่ยถ้ามันตั้งใจจะตามมาโยงงี้กูตามมันมั่งดีกว่าตาดึง
แมว
เฮ้ยแมวไปนู่น
เฮ้ยกล้ามกูว่านะถ้ากูถอยหนีตอนเนี้ยหมาจะต้องกัดมึงแน่ๆ
เออจริงของมึงวะโยง
ถ้าเป็นตามปกตินะกูจะปล่อยให้หมากัดมึงแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามึงโดนหมากัดกูเหลือคนเดียวกูก็จับแมวไม่ได้พูดง่ายๆก็คือแพ้มีแต่แพ้แต่ทีนี้เว้ย มีอยู่ทางเลือกหนึ่งที่พอจะทำได้นะ
ยังไงล่ะโยง
นั่นก็คือกูต้องเสียสละตัวเองเว้ยเพื่อชัยชนะ
โยง พูดอะไรของมึงอ่ะ เอาเลยจัดไป
เอ้ามึงไม่ห้ามกูเหรอ
เฮ้อไม่ห้ามเสนอมาแล้วรับผิดชอบด้วย
โอ้โหไอ้เพื่อนทรยศแต่เพื่อชัยชนะเว้ย
เฮ้ยหมาบ้าบอกว่ามึงกล้าหาญมาก
กูว่ามันบอกว่าหิวมากกว่าเอาละเว้ยเสียสละตัวเองซัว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 
ว้าวคุณโย่งสุดยอดเลยครับเสียสละตัวเองเพื่อให้หมากัด
โธ่โยงขอบใจมาก
แมว
อ้าวแมวมาอยู่กับหมาอีกแล้วว่ะแปลว่าที่ไอโยงเสียสละตัวเองเมื่อกี้เปล่าประโยชน์สินะ